อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรัวไป สอง ขอสดุดีวีรกรรมทหารกล้า ปกป้องล่าองอาจมิขาดเขิน หากใครรบศัตรูสู้เผชิญ ใครล่วงเกินอธิปไตยไฟทันที พวกเราผู้นำทีมคณะสีเขียวขอสดุดีทหารกล้าและขอเป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าทุกคน
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเราเราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา
ลีดมือพร้อมพร้อมสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเชียร์ สีเขียวสวัสดีค่ะ ลงสนามพร้อมพร้อมสามสี่ลงสนามเอาลงสนามลงสนามเอาลงสนามลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเราคนจริงมาชิงชัยไม่มีใครหานสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนเพราะสีเขียวจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใครรั่ว
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้งสาวหมอลำสิบห้า มวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็ตามหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ พี่เสือจ๋าอยู่อยู่ทางนี้ หนูให้ชิมฟรีดูสิหวานแค่ไหน ถ้าพี่ได้กินรับรองจะติดใจ พี่เสือรู้ไหม หนูมอบหัวใจนั้นให้พี่เสือ เอาสู้ได้ไหมอ่ะ เอาสู้ได้ไหมอ่ะ พวกเราทุกคนอย่าเพิ่งหมดแรงเอาสู้ได้ไหมอ่ะ เอาเชียร์ได้ไหมอ่ะ เอาเชียร์ได้ไหมอ่ะ พวกเราทุกคนอย่าเพิ่งหมดแรงเอาเชียร์ได้ไหมอ่ะ พร้อมกันว่าหุยเล่หุยฮ่าฮ่าหุยเล่หุยเฮ่เฮ่หุยเล่หุยฮ่าฮ่า พร้อมกันว่า หุยเล่หุยฮ่าฮ่าหุยเล่หุยเฮ่เฮ่หุยเล่หุยฮ่าฮ่ามารวมพลังด้วยกันหน่อย
รั่ว สีเขียวขอขอบคุณค่ะ